สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะพาท่านู้ชมมาดูวิธีการซ่อมน้ำประปารั่วใต้พื้นครับอันนี้กำลังขุดหาอยู่ครับแต่เราเจอจุดแล้วนะครับเราพบจุดที่มันรั่วแล้วเราจะตัดต่อขึ้นมาข้างบนไปข้างล่างเราวให้ฝังแล้วอันนี้มันฝังบนพื้นบ้านไม่รู้จะลึกขนาดไหนครับลองขุดดูก,ก่อน ปั้มน้ำทำงานไม่หยุดเลยครับตอนนี้อาเ,เาอะะาอฉินกำลังดูดูนะครับท่านผู้ชมเป็นดาราเลยมั้เป็นดาราครับอาเฉินเช็นล้มเมือ,อม <c oughs> งไทยเยี่รตัางใาตกันไม่รู้

เขาแก่ okay, มาตามหาหาไม่เจอม,เมาแต่หาไอ้นิดีออ้หาไม่เจอจะกลายเป็นเช็ดไปแล้วเข้ามาเอกเข้ามาเอกเข้ามาเองไม่ไปทำงานเนี่ยพาลูกน้องไปเที่ยวใจหุ่มโแก่ okay, มาตามตวอนนี้เราก็ขุดลึกพอแล้วครับท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นการตัดต่อท่อครับถุงซ้ำทำงานทุก ตลอดเวลาครับทั้งวันทั้งคืนเลยครับต้องมาอยู่ทอรั่วใต้พื้นหนักมากครับตอนนี้เราต้องก็จะแก้ทำการแก้ไขทั้งปั๊มทำงานไม่หยุดทั้งค่าน้ำประปาขึ้นครับ นี่ครับพามาดูมองที่มันรั่วเนี่ยนะมันขังแล้วไหลตลอด24ชั่วโมงครับท่านผู้ชมเห็นไหมเราจะจัดต่อข้างในอันนี้คือนอกบ้านครับเป็นท่อแพงบ้านที่เราเจาะเมื่อกี้มันอยู่ข้างในบ้านทีนี้ไปเจาะอ,อีกข้างในเป็นพื้นปูนแล้วงานจะเริ่มยากขึ้นแล้วครับไปมาดูในบ้านกัน ก่อนดิขับสว่านได้ก่อนแทกมากผมก็แกก่อน ข้าใหญ่เออข้าใหญ่ก็มีเท่าเล็กก็มีลามใหม่เราไม่น่าใช่แล้วะข้อเล็กมันไม่หนาใช่ตักไม้ดิแล้วที่ไม่เบียดแต่ข้อพีอีบุกข้อพีอีก็มีนี่แต่ตัวนี้ไม่ใช่อันนี้ลามดูเฉยเฉยลองดูแต่ลามดูมันจะต่อไม่ได้ถ้อย่างเงี้โอเคเรามาพักก่อน ตอนนี้เราเจอท่อครับไปรู้ท่ออะไรมาเยอะไม่หมดเลยครับสองเส้นสามเส้นครับเยอะเลยมหมดนี่ครับมี่สปีดนี่นะระวังดับโฆษณาก่อนขอโฆษณาก่อนถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วมีปัญหาเรื่องท่อรั่วน้ำประปารั่วติดต่อที่ได้คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแฟนเพจ a c e b o o k ช่องเล็กซ่อมได้นะครับรับซ่อมทั่วอาณาจักรครับไปเราไปกันต่อ เขน้นเ้นมันเัื่อนสาเหตุเ่นไรเลื่อนต้นตอที่นรัน่อครับนี่ไงครับเส้นมันลื่อครับน้ำลงเป็นทาง,างเลยตอนนี้ติดน้ำไม่อยูครับ่ครับตอนนี้กำลังทำทางอยู่ ตัวนี้ตัวต้นตอมันที่มันรั่วลงไปใต้ดินลึกเลยครับลึกติดเนี่ยนอันี่ครับคือด้านนอกกำแพงครับน<า>้ำขหลเต็มเลยตัวไหน,ท,นนะทำดิไปลังต่อห่ออยู่ไง ตรงล่างข้างล่างนี่ที่มันรั่วครับที่น้ำขังมันรั่วเราไม่เอาแล้วเราต่อมาข้างบนเลยนี่ด้วยวเราจะเริ่มวางข้างบนเลยพอดีเลยนะแต่พอดีแล้วตา,วตากาวต่อเข้าติดตาพอดี แล้วจะต่อจากตัวนี้เาเข้ามาเอาต,ตัวนี้ตัวนี้เราก็ต่อแค่ลงก๊อกแค่นี้ของเดิมมันฝังในรูแบบนี้เราไม่ออแล้วครับทุกอย่างเราจะเอารอยขึ้นมาข้าวบนให้หมดมันจะง่ายต่อการ ดูแลรักษาช่วงนี้ก็เนี่ยตัวนี้จะเป็นยากหน่อยไปเรืาา่อยมน่ะไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ห่วงตังนั้นนะท้องของแม่นบบน้ำงยาวด้วยก็รดีด้วยไหนอืมประมาณขังรดนิ้นนย ข้อสี่หหนกับข้องอมาด้วยข้องอสี่หหน จมันจะสับไปไ้พื้นเลยเอาก็ต่อ,ตอส,สี่หุนมาเอาของออกมาดี้เยอะหน่อยไม่ได้กับน้ำยามีแล้ว เอาอีกเอาห้องอีกสักสองตัวเอ,เ,อเอาไอ้แอร์มาด้วยตัวนี้เป็นตระกิรใ,ในบ้านเอาในบ้านครับทุกผู้ชมเราจะใส่บาไว้ตทนี้ปุ่ม จะคุมเมีนเข้าในบ้านเข้าห้องน้ำอันนี้ไม่ใช่ท่อสวมน,นะครับอันนี้คือท่ออากาศของถังแซกงถังบำบัดอันนี้น้ำมาจากฟัมแรงดันสูงการทากาวต้องทาพยายามทาให้ทั่ว ให้มีทีรั่วไปเด็ดขาดถ้ารั่วแล้วมันแก้ลำบากแล้วก็มันจะเสียเวลา สี่เราคุมแล้วหายห่องถ้ามีน้ำซึมน้ำด่วเราเปิดเาลวนี้ได้สบายมาก 对吧？一路都开心了。 nếu không khỏe con nữa, 45 không ạ? không. <laughs> bu linh mai à? à đi. hi, wa rồi. đi không chắc. bơm cái này không không? lúc này, เยเก็ไม่ให้เบิกัดิกระทม่บดนได้กเบิรกระทผม่เชฟเบิกต่างกันจริจร่เบิร์ไว้กันอะไรทำมาจำพวกยังไม่เชโห่วงานต่างไม่พอก็เลยไม่ได้ให้ Дякую за I yeah. เปิดน้ำเลยนะที่บอกเปิดเลยล่ะเปิดมาเลยสำเร็จเสร็จงานครับสำหรับวิธีการแก้ไขท่อน้ำั่วใต้พื้นดินพื้นบ้านพื้นปูนเดินรอยขึ้นมาให้หมดเปิดเลยนะเปิดเลยนี่ครับเดินรอยมาให้หมด3เมตรเลยไม่ต้องฝังต่อไปแล้วเป็นการดูแลง่ายและ สบายต่อการใช้งานแล้วก็ดูแล,แลรักษาง่ายมากๆสำหรับบ้านใครมีปัญหาแบบนี้ติดต่อมาใต้ที่ใต้คลิปเลยครับคอมเมนต์ไว้เลยแล้วก็ที่แฟนเพจ a c e b o o k ช่างเล็กซ่อมได้ครับยินดีบริการทุกท่านทุกระดับประทับใจครับและเป็นกันเองครับเจอก,กันคลิปหน้าครับทีนี้ก็จะกบพื้นกบพื้นแล้วก็เทปูนต่อลำดับต่อไปครับ,ส ет, บเสร็จสำเร็จเสร็จงานครับนี่จับด้วยตัวหนึ่งเออนัะนะ่นอ่ะ อย่าตัวทึกแต่เนะตัวนี้ขอบคุณเลยจบเลยสวัสดีครับมิตเตอร์บุญทั้งวันทั้งคืนปั๊มน้ำทั้งวันทั้งคืนหลักขึ้นจากร้อยเป็นหลักพันหลักพันเป็นหลักหมืน่นค่าไฟก็ขึ้นตามครับแก้ไขได้สำเร็จเสร็จงานรูปลงด้วยดีครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้แจ้ได้ที่ช่างเรียกซ่อมได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ